สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรทัศนียภาพริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อทรงเปลี่ยนพระราชอิริยาบถ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช ฉลองพระองค์เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าอ่อน และสนับเพลาสีดำ พระพักตร์แจ่มใส และทรงแย้มพระสวนให้กับราษฎรทรงจูงคุณทองแดงมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น พร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอยู่ตลอดเวลา เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินถึงโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ มีข้าราชการ แพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่และประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดเส้นทาง พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้เพื่อทอดพระเนตรทัศนียภาพแม่น้ำเจ้าพระยา และเสวยพระกยาหารค่ำเพื่อทรงเปลี่ยนพระราชอิริยาบถ ณ ชั้นเจ็ดสถาบันการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ทั้งนี้ประชาชนที่ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ต่างรู้สึกดีใจและปลื้มปิติ ที่เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรง เมื่อสมควรแก่เวลาได้ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติที่ประทับ โดยตลอดเส้นทางมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่านและแพร่เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบ